ต่อยหอยแกงพี่น้อง อ่อมหอย วันนี้เราจะกินอ่อมหอย
อ่อมใส่อะไร ผักอีเลิศ
ผักอีเลิศ อ่อมหอยใส่ใบผักอีเลิศ
ผักคุณเลิศ
ใส่หอยลงไป วันนี้เราจะอ่อมหอยค่ะพี่น้อง อ่อมหอยใส่คุณเลิศ
ต้องก็
อ่อมหอยใส่คุณเลิศ
แหม เต็มกล่องเลย
ขาดไม่ได้คือยายซู สิ่งที่ขาดไม่ได้คือยายซู
ใส่หน่อยแซ่บหน่อย
ใส่หลายแซ่บหลาย
บ่ใส่แต่มาเขาก็ขวานได้กี่คำ ตามด้วย
น้ำตาล
น้ำตาลนิดนึง
ปลาแดกที่ใส่
ปลาแดกของแท้ต้องมีหนอน
จริงเหรอ
นี่คือน้ำปลาร้า น้ำปลาร้าต้มเอง
อันนี้คือน้ำปลาแดก
ต้มเอง
สูตรแม่บัน ใส่แล้วอร่อยเลย ใส่น้ำหน่อยเดียวเนี่ย เอาไปมาต้องเร่งอ่ะ
น้ำหอยมันก็ออกไง น้ำหอยออก น้ำผักออกก็เยอะแล้ว
ใส่เกลือไปหน่อยนึง
เกลือไปหน่อย
ใส่เกลือไปหน่อยนึง จะเค็มไหมเนี่ย ใส่ทุกอย่างเลย กรอบหน้า
ไม่เค็มหรอก ใส่ผักก็หวานแล้ว ตามด้วยข้าวเบือ
กำลัง
สุกง่ายอยู่ ก็บอกผสมน้ำก่อน ผสมน้ำก่อน
ผสมแล้ว
อันนี้นะ เพิ่ม
ตามด้วยข้าวเบือพี่น้อง อันนี้ข้าวเบือ
หน้าสด
หน้าสด ใส่ข้าวเบือลงไป
แล้วก็ต้องคนตามด้วยนะ
อันนี้คือน้ำล้างครก
คนไม่ให้ข้าวเบือติดก้น
อ่อมหอย
ใส่ผักเยอะๆ พอแล้ว
ประมาณนี้นะทุกคนก็มีผักคุณเลิศ แล้วก็ยอดมะบวบ
ลูกโดด
อันนี้คือยอดมะบวบแล้วก็ลูกโดดใส่ลงไป อ่อมหอยใส่ยอดมะบวบใส่คุณเลิศ คนลงไปค่ะพี่น้อง มีลูกโดดด้วยนะคะ
แซ่บหอม
หอมปะ
หอมผักอีเลิศ
สแล้ว โอ้โห น่ากินมากเลย
ผักนี่บอกกัน
สิ่งขาดไม่ได้คือคุณตู่ด้วยนะ ต้องใส่คุณตู่ด้วย
ชิมชิม
แซ่บ ไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเลย ใส่คุณตู่อ่ะ
นะ
ใส่คุณตู่ลงไป อันนี้คือคุณตู่นะคะ คุณตู่ คุณตู่กับต้นหอม
ใบแมงลักอะไรนะ
ใส่คุณตู่ลงไป
อันนั้นเขาออกไปแล้ว
อันนั้นมันลุงตู่ไม่ใช่คุณตู่ แซ่บ